สบายดีสบายดีทุกคนเมื่อนี้มาพบกับข้าวเหนียวเ้นเคยเมื่อนี้ข้าวเหนียวจะพาทุกคนไปเห็ดเจวบงซึ่งจะเป็นแนวร้านนั้นเหาไปเบิ่งพร้อมกันเลยส่วนผักส้มก็จะมีตามนี้เลยหลังจากที่เหากระเกี่ยมส่วนผักส้มแล้วๆเหาก็มาตั้งหมเทน้ำมันลงไปรอให้น้ำมันร้อนแล้วเหาก็จะใส่กระเทียมสับที่เหากะเกี่ยมไว้แล้วนั้นลงไป ห่าคั้วให้พอมีกินห้อมแล้วหลังจากนั้นห่าก็ใส่มักเผ็ดบดท,ที่ห่ากะเขียมนั้นลงไปต่อไปห่าก็คนให้เข้ากันดีเนาะคนแล้วห่าก็จะเปิงซี่โคงมักเผ็ดไปพร้อมว่ามันจะไหมโบจะสุกตีโบจะแห้งประมาณได้แล้วเ่าก็คนไปเรอยๆหลังจากนั้น พอมันแห้งพอมันได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำสะอาดลงไปการเติมน้ำลงไปนี่เมนเราจะเติมลงไปเท่าละน้อยเท่าละน้อยเนาะใส่น้อยนึงแล้วเราก็จะคนพาพัดพอมันพองขึ้นแล้วเราก็จะเติมลงไปอีกแล้วเราก็จะมาคนให้มันพองขึ้นเราก็จะเติมน้ำลงไปอีกเพื่อว่า ให้ม hey, ันสุกดี หลังจ้าเขาเติมน้ําแล้วเขาก็คนไปเรื่อยๆแล้วมันจะพองได้ทีแล้วเ,ลเขาก็จะเติมเกลือลงไปคนให้เข้ากันตามด้วยแป้งหนัวนซาลงไปเรื่องการปรุงรสซตานี่จะเป็นเลวแต่าวามมัก บคบุ้คนบางคนก็มักนัวบางคนก็มักเค็มบางคนก็มักว่านต่อไปเขาก็ปรุงรสด,ด้วยน้ำตาลใส่ลงไปคนให้เข้ากัน จากนั้นห่าก็ใส่าที่เ่ากะเกียมไว้แล้วนั้นลงไปจะใส่ลล่ใส่น้อยแล้วแต่ขวมมักข้องบุคนเฮาก็จะคนไปเรื่อยๆและบึงซี่ข้องมักเผ็ดไปพร้อมพอได้ทีแล้วต่อไปเขาก็จะใส่นั่งที่เ่า กะเกี่ยมไปแล้วนั้นลงไปเขาก็จะเทลงไปเลยต่อไปเขาก็จะคนไปเรื่อยๆเพื่อให้เข้ากันดีเขาก็จะคนไปเรื่อยๆแบบนี้ หลังจากนั้นเฮาก็ซีมเบิ่งหลดซาดเนาะเพียงเท่านี้กระทือว่าซ้ำเร็จแล้ว้อครบใจนำทุกๆคนหลาๆเด้อที่เบิ่งจนจบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด,กดติดตามทรงเข้า,น Family, ขาเนี่ยวอแฟมิลี่เขาพวกเฮาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮา เฮ็ดคลิปตัวต่อไปเพื่อพัฒนาตัวเองตัวต่อไปขอบใจหลยๆเด้อ